3 เทคนิคปั้นร้านใน Shopee ยอดขายเติบโต 5,000% ทำยังไงแบบไม่ต้องไลฟ์สดก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆจากครูพี่เต้ยกันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะคือเรื่องของการหาสินค้ามาขายใน Shopee ก่อนอื่นทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการขายของใน Shopee เนี่ยไม่เหมาะสำหรับการปั้นแบรนด์หรือสร้างแบรนด์ใหม่หรือสินค้าใหม่ๆที่แบบคนไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับการปั้นร้าน แนะนำนะคะให้หาสินค้าที่ดังติดกระแสมีชื่อเสียง มีความต้องการซื้อ มีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครหาสินค้าติดกระแสได้ไว หาเจอไวนะคะ ก็จะปั้นร้านได้โตเร็วมากขึ้น ข้อที่ 2 หาสินค้ามาลงขายอย่างต่ำนะคะ 15-20 SKU สัมพันธ์จากข้อเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าเราอะหาสินค้าติดกระแสมาแล้วอะเราก็ต้องหาติดกระแสทั้งหมด 15-20 SKU เป็นอย่างต่ำนะคะ เพราะอะไร เพราะไอ้สินค้าติดกระแสเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า traffic ของเขาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน 3. ให้คนรู้จักนะคะ ช่วยซื้อสินค้า 10 ชิ้น 10 Account ซื้อจริงๆนะ ส่งของจริงๆ ซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นการซื้อรีวิวเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้คำนี้ค่ะ มันจะผิดกฎของแพลตฟอร์ม ให้ทยอยซื้อไม่ให้ซื้อทีเดียวนะคะ ข้อจำกัดอย่าใช้ Wi-Fi เดียวกัน อย่าใช้มือถือ login ร้านค้าในการซื้อรีวิวนะคะ เพราะผิดกฎรุนแรงมาก ร้านอาจจะถูกปิดแบบถาวร จากนั้นให้ไปยิง ad โดยการเติมงบเข้า Shopee Ad เนี่ยประมาณ 2,000 บาท เพื่อเป็นการ test ad ให้เลือกสินค้าที่เรามีการซื้อขายนะคะ ขึ้นมายิงเพื่อเป็นการ test ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลงไป 15-20 SKU นะคะ ไม่แนะนำว่าให้ยิง ad ทางร้านนะ ให้เลือกมา test ยิงทีละตัว 2 ตัววัดผลไปเป็นวัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน ถ้าตัวไหนมีผลลัพธ์หรือว่าผลตอบแทนต่อการลงทุนเยอะเราค่อย spend ad เข้าไป แต่ถ้าตัวไหนขาดทุนนะคะ ให้หยุด ad แล้วเอาตัวใหม่ขึ้นมา test ได้ทันที